เอาล่ะครับ ตอนนี้เพื่อนอยู่ในช่อง Boss Garage Original นะครับ ภาพที่เพื่อนๆเห็นนะครับ เป็นภาพจาก น้อง ที่เคยขับรถเล่นด้วยกันนะครับ เขา ถ่ายมาให้ดูนะครับ ผมก็ ไม่ได้ซื้อ ปลอกแฮนด์ยี่ห้อนี้มาใช้นะครับ แต่ผมเห็นวัยรุ่นนะมันฮิตมากนะครับ อย่างในภาพเนี่ยนะครับ เป็นของของปลอมนะครับ ของก๊อปปี้นะครับ ของแบบ ที่ตอนนี้กำลังขายกันอยู่ในโซเชียลนะครับ ที่ประมาณร้อยหนึ่งแปดสิบบาทร้อยห้าเก้าอะไรที่เขาส่งนะครับ อย่างเงี้ยปลอมนะครับ ดูงานก็รู้ดูเนื้อก็รู้นะครับ ดูสีแดงสีดำเนี่ยดูออกเลยครับ แล้วก็ ตรงจุดที่เป็นปลายแฮนด์นะครับ มันต้องเป็นปลายเปิดนะครับ ถ้ามันเป็นปลายปิดอย่างนี้มันก็ไม่ใช่แล้วนะครับ แต่อันนี้พวก เด็กๆที่ซื้อไปใส่เขาก็ตัดกันนะครับ ตัดได้นะครับ จริงๆของแท้มันก็ตัดได้นะ อย่างถ้ามันใส่ไม่ได้มันก็ต้องตัดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในซีรีส์เดียวกันนะครับ ที่เป็นของแท้นะครับ ก็จะเป็นนี่เนื้องานแบบนี้นะครับ อย่างที่น้องเขา ซื้อมาใส่นะครับ อันนี้ก็ ซีรีส์นี้มันเป็นซีรีส์กลางๆอ่ะนะครับ ราคาก็ ประมาณห้าร้อยบาทนะครับ ประมาณห้าร้อยบาท นะครับ เป็น ซีรีส์ที่อยู่ตรงกลาง ถ้าเป็น ซีรีส์ท็อปของเขาที่เทียบกับโดมิโนตัวท็อปๆก็จะเป็น Pro Grip นะครับ เป็น Pro Grip ซึ่ง ในเมืองไทยผมไม่ค่อยเห็นมีขายเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีแค่บางราย บางรายก็ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ค่อนข้างหาซื้อ ยากนิดนึงนะครับ จริงๆก็ไม่ยากหรอกครับ ถ้าเงินถึงมันก็ซื้อได้หมดแหละ เออ วิธีดูง่ายๆนะครับ เนี่ย ที่ปลายมันจะเขียนว่า DAYTONA ครับ เนี่ย ที่ปลายเขาจะสลักไว้เลยนะครับ อันนี้คือของแท้นะครับ เนี่ย บีบดูก็รู้ครับ เนื้อ เนื้องานนะครับ มันจะบ่งบอกคุณภาพของราคาของมันนั่นแหละครับ เวลาเราจับ เวลาเราบีบนะครับ เนื้องานมันจะแตกต่างกันนะครับ ถ้าคนที่เล่นของแท้มาก่อนนะ เขาดูทีเดียวเขาจะรู้เลยครับ ว่างานมัน มันต่างกันนะครับ คุณภาพมันต่างกัน นะ ก็คือง่ายๆอ่ะ ถ้า ถ้ารู้ว่าของแท้เป็นยังไงปุ๊บเนี่ย เราเห็นของที่มันไม่ใช่ของแท้ปุ๊บอะ มันไม่เหมือนกันอ่ะ เขาก็เรียกปลอมอ่ะนะครับ เหมือนกับเราเล่นพระเล่นอย่างอื่นนะครับ มันก็จะคล้ายๆกัน นะครับ เนี่ย มันจะมีจุดสังเกตอยู่นะครับ แล้วก็คุณภาพของ ของงานนั่นแหละครับ ส่วนตัวกล่องนะครับ นี่ ของปลอมผมเห็นบางทีมันเป็นพลาสติก นะครับ แล้วก็เป็นพลาสติกเหมือนกันก็มี นะครับ แล้ว แล้วแต่จะปลอมนะ แต่ เขาก็จะไม่ค่อยมีสติกเกอร์บาร์โค้ดบอกรายละเอียดนะครับ เรื่องสี สีเนี่ยต้องตรงสีที่ที่ป้ายต้องตรงกับ กับ ชิ้นงานข้างในนะครับเขาก็ขี้เกียจอาจจะขี้เกียจทำก็ได้นะครับ สีมันเลย คือจะจะมาพิมพ์ black red อย่างเงี้ยแล้วมาใส่สีอื่นใส่มันก็ค่อนข้างต้องต้องมี detail นะครับเขาก็เลยจะไม่ทำไม่ติดนะครับ แล้วก็ ตัวหนังสือนะครับ ข้างหน้าข้างหลังเนี่ยจะคมชัดนะครับ จะคมชัด นะครับ หลักๆแล้วนะครับ ก็ เรื่อง Made in ก็จะแล้วแต่ที่สถานที่ผลิตนะครับ อย่างตัวนี้น้องเขาได้ของไต้หวันมานะครับ แต่ว่า ถ้าจะให้ดีนะครับ เราก็ หาที่เป็น Japan ดีกว่านะครับ มันจะดูแบบขลังด้วยนะครับ คือผมเป็นคนที่ซื้ออะไรแล้วต้องเป็น Made in แบบเจ้าของนั้นๆนะครับ มันถึงจะดูดูขลังดูน่าเล่นนะครับ อันนี้ก็อย่าไปซีเรียสนะครับ อันนี้ผมซีเรียสคนเดียวก็ประมาณนี้ครับ วิธีดูก็ดูเนื้องานดูปลายแฮนด์ดูที่กล่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ลองลองดูหลักๆก็ดูที่งานนะครับ บ๊ายบาย